วิธีแก้ปัญหารองเท้าคัตชูหลวม เพราะรองเท้าแต่ละรุ่นมีขนาดที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดปัญหาเวลาใส่รองเท้าแล้วไม่พอดี สำหรับรองเท้าประเภทคัตชูส้นสูงส่วนใหญ่ที่มีอาการหลวมตั้งแต่ 1 ไซส์จนถึง 3 ไซส์ ก็จะมีวิธีการแก้ขนาดความหลวมที่ต่างกันค่ะ บ่อยครั้งที่ทุกคนมักจะใช้แผ่นกันกัด ในกรณีที่รองเท้าหลวมไม่มาก อาจจะได้ผลดีนะคะ แล้วถ้ากรณีที่รองเท้าหลวมมากกว่าปกติ อาจจะต้องติดแผ่นกันกัดซ้อนกันหลายชั้น ทำให้ดูไม่สวยงาม เรามีอีกวิธีที่แนะนำในกรณีที่รองเท้าหลวมมากและไม่อยากติดแผ่นกันกัด ด้วยการเสริมแผ่นรองหน้าเท้าซิลิโคนเจลรุ่น 11 แต่ถ้าหากยังหลวมอยู่ ก็สามารถติดเสริมแผ่นกันหลวมรุ่น 07 เพิ่มเข้าไปได้นะคะ สรุปวิธีแก้ตามขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ดูประเภทรองเท้า 2. ขนาดของความหลวม 3. เลือกอุปกรณ์เสริมตามอาการหลวม ในกรณีที่รองเท้าหลวม 1 เบอร์ หรือประมาณ 0.5 เซนติเมตร แนะนำให้เสริมด้วยแผ่นรองเท้ารุ่น 11 1 คู่ หรือแผ่นกันหลวม 2D เสริมอีก 1 คู่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่รองเท้าหลวม 2 เบอร์ หรือประมาณ 0.5 จนถึง 1 เซนติเมตร แนะนำให้เสริมด้วยแผ่นรองหน้าเท้าซิลิโคนเจลรุ่น 11 ควรติดซ้อนกัน 2 ชั้น ก็จะแน่นกระชับพอดี สำหรับกรณีที่เท้าคุณผอมมาก อาจจำเป็นต้องเสริมด้วยแผ่นกันหลวม 2D อีก 1 คู่นะคะ กรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่หลวมมากจนถึง 3 เบอร์ เราแนะนำให้เสริมแผ่นรองหน้าเท้าซิลิโคนเจลรุ่น 11 ติดซ้อนกันด้านหน้า 2 คู่ และแนะนำให้เสริมแผ่นกันหลวม 2D รุ่น 07 ติดเพิ่มเข้าไปด้านหลังอย่างน้อย 1 คู่นะคะ ซึ่งการเสริมวิธีนี้นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาอาการหลวมแล้ว ยังทำให้รองเท้าคุณดูสวยงาม และกระชับขึ้นด้วยค่ะ ย้ำนะคะ ในกรณีที่รองเท้าหลวมมาก อาจจะได้ผลแค่ 90-95% ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปร่างเท้า และประเภทรูปทรงของรองเท้าของคุณด้วยค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งกดปิดนะคะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ของเราอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ และถ้าหากคุณมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะ รอบนี้เราไปกินจริงๆแล้วนะคะ บายจ้า